เอ๊ะน้องกลับมาจากโรงเรียนน่ะสนุกไหม เล่าให้ฟังหน่อยสิ ที่โรงเรียนครูสอนอะไรบ้าง พอดีน้องเล่ามาให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมอ่ะ พอดีตอนพี่ชายเรียนนะพี่ไม่ค่อยตั้งใจเรียนเท่าไหร่คุยกับเพื่อนแล้วพี่ก็ไม่ได้ฟังครูน่ะนั้นน้องฟังครูแล้วก็มาสอนพี่ได้ไหม เอ๊ะพี่นิชาพี่นิชาอยู่คนละชั้นกับหนูนะคะครูก็จะสอนไม่เหมือนกันล่ะสิคะ น้องเผื่อครูก็สอนเรื่องอื่นไง อืมก็ได้มั้งคะอืมขอบใจมากเลยนะเดี๋ยวน้องมาสอนพี่ด้วยนะ เฮ้อกดชักโครกเสร็จแล้ว อืม ฮ่าฮ่าฮ่าโล่งกุน <laughs> แล้วที่โรงเรียนครูสอนอะไรมาหรอมาเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิ ที่โรงเรียนครูสอนเรื่องนาฬิกาค่ะดูเวลา เอ๊ะเด็กอนุบาลหนึ่งเรียนเรื่องเวลาแล้วเหรอ เออพอดีครูเขาไม่ได้แบบสอนแบบบวกลบ นาฬิกาอะไรอย่างนั้นนะคะก็คือสอนเวลาค่ะแต่หนูก็ไม่ได้ฟังครูเหมือนกันเอาน้องโถเอ้ยจะได้มาสอนพี่หน่อยพี่ไม่ได้รู้เรื่องนาฬิกามากขนาดนั้นนะ อ้าว แล้วไงต่อ ครูให้เป็นเกมมาค่ะครูจะให้แบบดูรูปนาฬิกาแล้วให้ทายว่ากี่โมงอะค่ะ หรอนั้นพี่จะสอนให้ไหม ก็ดีเหมือนกันนะคะแต่หนูไม่อยากรู้อะ นี่ถ้าหนูไม่รู้แล้วครูมีเกมใหม่อีกสัปดาห์หน้าหรือพรุ่งนี้น่ะ หนูจะได้ตอบเพื่อนตอบก่อนเพื่อนได้หนูจะได้ตอบก่อนได้เลยนะน้องน้องจะได้ตอบได้อะ เหรอคะใช่เดี๋ยวพี่หยิบกระดาษมาให้ดู เดี๋ยวพี่เขียนก่อนนะ อืม ตื้อตื้อ เอ๊ะพี่นิชา เฮ้ยพี่นิชาทำไมพี่นิชาเขียนแล้วหนูอ่านไม่ออกเลยอะพี่นิชาถ้าจะเขียนอย่างนี้เขียนทำไมเนี่ย เอ้าน้อง พี่ก็เขียนนาฬิกาไง นาฬิกาอะไรไม่ใช่นาฬิกาแล้ว เอ้าตอนนี้เลขเจ็ดเหรอกับสองสิบสองแล้วทำไมมันเหมือนเลขเจ็ดเลยอะ เอ้าน้องก็พี่เขียนใช้เขียนบนกระดานพี่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่หรอก งั้นพี่จะสอนแล้วนะ เออเออเออมาดูนะ อันนี้คือเวลาบ่ายสามโมงนะจ๊ะน้องสิบสองแล้วก็มีเลขสามอย่างนี้นะ สิบสองแล้วก็มีสอง หนึ่งร้อยสามสิบสองหรือเปล่าคะเอ้ยหนึ่งร้อย อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบสามหรือเปล่าคะหนึ่งสองสามอย่างนี้หรอ ไม่ใช่น้อง พี่ทำให้หนูงงนะเนี่ยน้องอะไรทำให้พี่งงอ่ะนี่คือบ่ายสามโมง ส่วนอันนี้คือเที่ยงวัน เที่ยงวันนะจ๊ะสิบสองอย่างนี้นะ เอ๊ะ หนึ่งสอง งง นาฬิกามันเป็นนิชาทำไมมันมีอยู่เลขเลขสิบสองอย่างเดียวอ่ะไม่มีเลขหนึ่งเลขสองเลขสามไม่มีเลขอื่นเลยอะค่ะ ก็พี่เขียนแค่เลขตัวนี้ไง มันไม่เหมือนจริงอะนาฬิกามันต้องเป็นแบบ แบบนี้หรือเปล่าคะพี่นิชามันต้องมีอย่างนี้พี่นิชามีแค่เลขสิบสองตัวเดียวคืออะไรคะ พี่นิชาดูเป็นหรือเปล่าเด้อพี่นิชาดูเป็นคร่าวๆนะ พี่นิชาสอนผิดแล้วหนูตอบคุกผิดเนี่ยอายเพื่อนคนหนึ่งเขาเลยนะคะ อ้าพี่ก็รู้ แต่พ่อว่าพี่นิชาก็ดูไม่เป็นเหมือนกันนะแค่ดูนาฬิกาไอเนี่ย ลูกยังบอกเลยว่าตีสี่ตีสี่ตรงไหน เฮ้ยลูกเรา ไม่รู้เรื่องนาฬิกาเจ้าก็มาสอนน้อง น้องลูกเรา โอ้โห งงเป็น เหมือนพี่นิชาแน่ เออพูดมากนอนดีกว่า พ่อมาแซวหนูทำไมเนี่ย เฮ้ย แม่ว่านะลูกเราสองคงมาช่วยคง <laughs> เราสองคนเนี่ยมาช่วยแม่ดูดฝุ่นดีกว่าไหม มันดีกว่ามัวแต่ทะเลาะกันทำไมในในนาฬิกามีแต่คำว่าสิบสองเลขสิบสองอะไรแบบนี้ฮะลูก <sighs> ช่วยแม่หรือแม่เหนื่อยนะเนี่ย แม่ว่านะไม่มีใครดูอืมอ๋อ เออเออนาฬิกากันเป็นทั้งคู่แหละทั้งพ่อทั้งลูกแล้วก็ทั้งทิก้า เอ๊ะเอ๊ะพ่อได้ยินนะ อืม แต่พ่อนอนต่อเดี๋ยว เห็นไหมทีก้าเป็นเพราะทีก้าพี่ฉันต้องไปดูดฝุ่นต้องไปทำกันบ้านเพราะทีก้านั่นแหละโอ้ยน้องมาว่าพี่เห็นไหมโอ้โห เด็กชามาเร็วๆทำกันบ้านด้วย ค่ะไม่ต้องเอาไม้บรรทัดมาเอามาเล่นเลย สำหรับคลิปนี้ ให้พี่นิชาไปดูดฝุ่นกันนะคะ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะถ้าใครอยากให้ทีก้ากับพี่นิชาทำคลิปอะไร ก็ไม่มาให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ดูนาฬิกาก็ยังไม่เป็น ให้ครูสอนเองดีกว่า